โอฮาไซมาสวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคย New Power จากช่องละลายทรัพย์นะครับ เมื่อคืนนอนกลางเต็นท์ ที่ทะเลทริปแรก นอนหลับตอนประมาณ 4 ทุ่มตื่นมาประมาณ ตี 5:30 สบายครับ อากาศแจ่มใสวันนี้ วันนี้ก็ประมาณเวลา เกือบเกือบ 9 โมง เดินเล่นชมวิว หลังจากเก็บ สัมภาระ ที่ติดตัวมานะครับ เดี๋ยวมาดูวิวกันดีกว่า วิวทะเลสวยมาก ช่วงนี้เป็นช่วงที่คลื่นลมค่อนข้างแรงนะครับ ลมแรงเย็นฉ่ำแต่แดดก็ร้อนเหมือนกันนะ จุดแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันจะเป็นป้าย แอดเขาแหลมหญ้าตรงเนี้ย จะมีนักท่องเที่ยว2 คนที่เดินไป เป็นพรีเซนเตอร์ให้เรา นู่นตรงจุดบริเวณนู่นที่ผมนอน แล้วก็จะมีโรงแรมข้างๆ ที่นี่ก็มีครบ ป่าเขาทะเล วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากจะเดิน เส้นทางชมธรรมชาติที่เจ้าหน้าที่แจ้งว่า มีจุด หลายๆจุดที่น่าสนใจ ก็เดินไปเรื่อยๆ นักท่องเที่ยวตอนนี้ก็กำลังเริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มเดินตรงนี้ อาจจะมีจุดชมวิว อ๋อ จะเป็นทางลาดชัน เพื่อ ประโยชน์ให้กับ ในส่วนของรถเข็น ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็จุดพักสูบบุหรี่ ที่นี่จะมีจุดสูบบุหรี่ให้นักท่องเที่ยวตามจุดต่างๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้รบกวน นักท่องเที่ยวท่านอื่น นี่ จุดเช็คอินหรือว่าจุดที่ถ่ายรูปไว้สำหรับ โพสต์โซเชียลนะครับ จะทำเป็นม้านั่งให้นั่ง แล้วก็ถ่ายรูปชมวิวกับทะเล ถ่ายรูปคู่กับทะเล นี้ ฝั่งซ้ายจะเป็นทะเล ฝั่งขวาจะเป็นภูเขา ป่าไม้ ได้บรรยากาศ ไปอีกแบบหนึ่งนะ จะเป็นสะพานไม้ให้เดินเดินง่ายอยู่นะครับ รองเท้าแตะ ก็น่าจะเดินได้ ตอนนี้เปิดโหมดธรรมดาอยู่นะสำหรับไมค์ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงกันชัดหรือเปล่า หรือว่าได้ยินเสียงคลื่นชัด ต้องขออภัยไว้ก่อน นักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ 9 โมง นี่ ก็เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งเหมือนกัน ถ่ายรูป จะมีบันไดลงไปสามารถเดินลงไป ถ่ายรูปที่โขดหิน ได้เลยนะครับตรงนี้ จุดบริเวณนี้ โอ้ทำสวยมากเลยนะตรงนี้ เป็นกระจก โอ้แข็งแรงอยู่ วิวทะเล วิวภูเขา มีระบบเสียงตามสาย ไว้ประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวอยู่ด้านบน เสียงน่าจะ overheat เดี๋ยวไป drop ตัดต่อ drop เอา ถ้าไม่มากางเต็นท์ก็สามารถมาเดินชื่นชมธรรมชาติถ่ายรูปได้นะครับ แต่ของผมไหนๆก็เสียตังค์มาแล้ว เสียตังค่ากางเต็นท์ก็สามารถเข้ามาในพื้นที่ เพื่อที่จะเดิน ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มเนาะ ก็จะมีป้ายบอกอยู่นะว่าเป็น ปรากฏการณ์อะไร สถานีแต่ละสถานี ก็มีป้ายบอกเตือนเรื่องอันตราย ขออนุญาตนะครับ โอ้ เสียงน่าจะ สูงมากเลยแหละ เกณฑ์ระดับใหม่ขึ้นไป สิ่งขีดแดงเลย หินเป็นไอ้นี่นะ สวย จะรูปทรงจะไม่เหมือนอันนี้จะเป็นสี ส้มๆฝั่งนู้นจะเป็นสีดำนะ สถานีที่ 6 การกำเนิดเกาะเสม็ด จุดตรงนี้เอง ถ่ายกันยาวๆไปเลยดีกว่า นี่มีการตั้ง หินอยู่ อันนี้น่าจะเป็นฝีมือมนุษย์ทำขึ้นนะ อันนี้ทางเทรคขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเดินไปดูตรงนี้ก่อน ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็น อุปกรณ์พยากรณ์อากาศสักอย่าง ตรงนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการ ขึ้นมานิดนึงเนาะ ก็จะเป็น เนินหิน เนิน กรวดเนินทรายนิดนึง นี่สถานีที่5เห็นคอไซต์ เป็นอะไรกันแน่กล้องวงจรปิดเหรอ ชมวิวกันเนาะ คิดถึงเพลงพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เสียงคลื่นซัดๆ โอ้น่าจะระบบสกาดา สถานีสกาดา สื่อสาร อยู่ด้านบน แต่คงไม่ไปถึงนะ หยุดอยู่แค่นี้ก็พอแล้ว เก็บภาพบรรยากาศวิวมาฝากกันนะครับ น่าสนใจอยู่ ก็ถึงแค่สถานีที่ 5 ก็พอละ ต้องกลับบ้านที่ชลบุรี ให้ดูบรรยากาศ ฟูบ วันนี้แดดร้อนพอสมควรนะ ขนาด 9 โมง ยังร้อนขนาดนี้ ถ้านักท่องเที่ยวมาเที่ยวช่วงบ่ายก็น่าจะร้อน กันยาเดือนกันยายน เดือนกันยายังร้อนขนาดนี้เลย แต่ถ้าใครอยู่ทะเลจะทราบดีว่าพายุจะไม่มีผล กับการชื่นชมธรรมชาติ เหตุผลที่ว่านั่งโง่ๆริมทะเล ไม่รู้ใครเป็นคนคิดเนาะ แต่ผมว่ามันก็โอเคนะ เราได้นั่งปล่อยจอย ปล่อยชิล ปล่อยใจไปกับสายน้ำคลื่นลมแรง โขดหินอันสวยงาม เพื่อเติมพลังชาร์จพลังให้กลับไปทำงานในวันจันทร์ถึงศุกร์ของเรา เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า ถ้าสายอุทยานก็น่าจะชื่นชอบเลยแหละ ที่นี่เจ้าหน้าที่เยอะบริการดีเป็นกันเอง สะดวกสบายร้านค้าก็มี ถ้าเราเดินเหนื่อยก็สามารถไปซื้อเครื่องดื่มที่ร้านค้าได้ ร้านค้าสหกรณ์ แต่จุดที่เข้ามา ที่อุทยานจะใช้เงินสดแต่ว่าภายในสหกรณ์ สามารถสแกนจ่ายได้เนาะ รับทั้งเงินสดรับทั้งสแกนในส่วนของ ร้านค้าสหกรณ์ ถ้าได้ปีนขึ้นไปนู่น แล้วดูวิวทะเลจะเป็นไงเนาะ มันต้องมีทางเทคขึ้นหรือว่ามีทางสัญจรขึ้นได้แหละ ก่อนจากกันไปเดี๋ยวขอกล้องหน้าแล้วกัน ให้ดูวิว บรรยากาศ ชื่นชมกับธรรมชาติเสียงคลื่น ลมแรงซัดเข้าฝั่ง น้ำเซาะออก หินเป็นโพรงเลย ไอทะเลนะ สะพานกระจก เห็นหรือเปล่าไม่รู้ในกล้องไม่น่าจะชัด เดี๋ยวไปตัดต่อปรับแสงให้อีกทีหนึ่ง
ไปทาง ฮะมันไปทาง
ขากลับก็ ด้านซ้ายป่าไม้ ด้านขวาน้ำทะเล ชิลๆกันไป จะมีชิงช้าให้เราได้ถ่ายรูปด้วยนะ เป็น prop อย่างหนึ่ง
มาเล่นนะ6 โมงก็มาเล่นฉันไม่มีใครมาเลยอ่ะ ไม่เอาไม่กล้าเล่นเขาสั่ง
นี่ประติมากรรม ประติมากรรมชิ้นนี้ไม่ใช่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับ ฝีมือมนุษย์ล้วนๆ ตั้งก้อนหิน เป็นสัญลักษณ์ เสียงคลื่นแรงมากเลย อากาศค่อนข้างร้อนแต่ว่าลมก็พัดผ่านมาเรื่อยๆนะครับ อากาศร้อนจากแดดแต่ก็มีลมทะเลพัดเข้ามา แต่ถ้าใครที่เคยเที่ยวทะเลบ่อยๆก็จะทราบว่า น้ำทะเลก็จะมี ความหนืดความเค็ม และความเหนียวตัว ทำให้เราเหนียวตัวได้เนาะ นักท่องเที่ยวบอกร้อนจริงๆ แนะนำก็รองเท้าแตะก็เดินได้ถ้าไม่ได้ไป ขึ้นเขา ที่สูงชัน จะเป็นไม้กระดาน หมวก แนะนำหมวกนะครับ เสื้อแขนยาวหมวก จะไม่แนะนำในส่วนของร่ม ใช้ไม่ได้ เพราะว่าลมแรง
ありがと。
รูทเส้นทางก็ จบประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ